สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ถูกรางวัล วันนี้นะคะเป็นวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 64 นะคะ เป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเรานะคะ ได้ทำการออกรางวัล เรามาตามสัญญานะคะ ที่เราได้บอกกันไว้ว่า หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทำการออกรางวัลแล้ว ผู้คำนวณจะมาเจอกับสมาชิกทุกๆท่านนะคะ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม <coughs> ว่าเราจะได้มาแสดงความยินดีกันหรือไม่นะคะ ในที่สุดนะคะ เราก็ทำได้นะคะ งวดนี้ของเรานะคะ มาทั้ง 2 ตัวล่างและ 2 ตัวบน ท่านผู้ใดนะคะ ที่มีโชคมีลาภนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ นำโชคลาภของเรานะคะ ท่านผู้ใดมีพ่อแม่นะคะ ก็ให้กับพ่อแม่เรานะคะ แล้วก็บอกกับท่านว่า เราได้ โชคลาภนะคะ ทรัพย์ของเราได้มาจากโชคลาภ แล้วก็ขอพรของท่านนะคะ ให้ท่านได้พรเราอีก เราจะได้มีโชคมีลาภกันต่อๆไปนะคะ งวดนี้ของเราก็ได้เข้าทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่างเหมือนเดิมนะคะ แต่เขามาเป็นตัวกลับ นะคะ ท่านผู้ใดซื้อแล้วต้องกลับด้วย ผู้คำนวณจะบอกแบบนี้ทุกครั้งนะคะ เท่าที่จำได้นะคะ ค่ะ และชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่ เข้ารางวัล นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะ <coughs> คู่ชุด2ตัวล่างแบ่งปันประจำงวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 64 นะคะ ที่เราให้ไว้ นะคะ และผู้คำนวณก็บอกว่าเราจะได้มาแสดงความยินดีกันหรือไม่นะคะ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ นี่นะคะ เขามาเป็นตัวกลับนะคะ ค่ะ และเรามาดู อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่คือชุดบนนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นคู่ชุด2ตัวบนล่าสุด ประจำงวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 64 ที่ผู้คำนวณให้ไว้นะคะ เขาก็มาเป็นตัวกลับนะคะ เขามา 07 ของเรานะคะเป็น 07 เขาออก 270 นะคะ ของเราได้เป็นตัวกลับนะคะ เพราะว่า <coughs> ต้องบอกเลยว่าผู้คำนวณ พยายามสุดๆแล้วนะคะ ได้เป็นตัวกลับก็ยังดีนะคะ ขอให้ ทุกท่านนะคะ ที่มีโชคลาภนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำบุญไม่ต้องไปทำไกลบ้านนะคะ ทำกับพระในบ้านก่อนนะคะ แต่ท่านผู้ใดนะคะ ไม่มีพระในบ้านแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทำบุญอะไรก็ได้ที่ท่านสบายใจนะคะ จะเป็นการให้ทานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ท่านตั้งจิตนะคะ การทำบุญของเรา ให้แล้วไม่เอาคืนนะคะ และ มันจะส่งผลนะคะให้เรานะคะมีโชคมีลาภกันต่อไป ค่ะ ท่านผู้ใดนะคะได้โชคลาภก็ขอเสียงให้กับผู้คำนวณหน่อยนะเราจะได้มีกำลังใจนะคะ ทำสูตรกันต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรอื่นๆนะคะสูตรอื่นๆที่เราให้ไว้นะคะ2ตัว <coughs> เด่นอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน สูตรนี้นะคะ ที่เราให้ไว้ อันนี้ต้องเอาออก สูตรนี้นะคะที่เราให้ไว้ก็คือล่าง2ตัวมา1ตัวนะคะที่เราให้ไว้ก็คือ0และ1นะคะเขามา05นะคะ เมื่อเขาเดินต่อนะคะ05เราก็ได้0นะคะ แล้วเราจะนำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อในงวดวันที่16 เมษายน พ.ศ. 64นะคะ แล้วเรามาดูอันนี้อีก เอามาทีละใบ 7เอามาทีละหลายใบมันก็จะ6นะคะไม่ใช่อะไร โต๊ะมันเต็มไปหมดแป๊บนึงนะคะ อันนี้ถ้าจะโอเค อันนี้นะคะก็คือ ล่างนะคะ2ตัวมา1ตัวนะคะผ่านไป สูตรนี้นะคะสูตรที่เขาเข้านะคะ เขามา05นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรล่างเดินดีประจำงวดวันที่1 เมษายน พ.ศ. 64นะคะก็คือ เราให้ไว้นะคะ012นะคะเขามา0เมื่อเขาเข้านะคะผู้คำนวณนะคะจะนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อนะคะในงวดวันที่16 เมษายน แล้วเรามาดูสูตรนี้ นะคะเหตุใดของเราทำไมถึงเป็นตัวกลับนะคะนี่คือหลัก10ล่างนะคะที่เราให้ไว้ก็คือ3 3 4 5นะคะเข้ามา0 5เข้าไปเป็นหลักหน่วยซะและงวดนี้นะคะนี่นะคะ และอีกงวดอีกสูตรหนึ่งของเรานะคะก็คือหลักหน่วยล่างค่ะที่เราให้ไว้ก็คือ0 3 4นะคะเขาเป็น0 5เราให้หน่วยมา10เราให้10มาหน่วยนะคะเป็นเหตุที่ เขามาเป็นตัวกลับนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันต่อไป และสูตรนี้นะคะเป็นสูตร10หน่วยบนเดินดี ที่เราให้ไว้ก็คือ 7 8 9 เขามา 2 7 0 นะคะ10หน่วยบนเดินดีของเราเขายังเดินดีอยู่นะคะเข้ามา7หลัก10นะคะ ยังเดินดีอยู่นะคะเมื่อเขายังเดินดีอยู่ผู้คำนวณจะนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อในงวดวันที่16เมษายนพ.ศ. 64นะคะ แล้วเราก็มาดูสูตรนี้นะคะสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่2ของเราที่ให้ไว้นะคะ10หน่วยบนเดินดีประจำงวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 64สูตรนี้เป็นสูตรที่2นะคะเขาก็มา2 7 0นะคะเขาก็ยังเดิน0อยู่นะคะ งวดที่แล้วเข้า7นะคะ อันนี้ เฉพาะ10หน่วยนะคะ เมื่อเขายังเดินดีอยู่นะคะผู้คำนวณก็จะนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อในงวดวันที่16เมษายนนะคะ แล้วเรามาดูการวิเคราะห์ดาวของเรา นะคะการวิเคราะห์ดาวของร้อยสูตรนะคะต้องขอประทานอภัยอย่างสูงนะคะเข้ามาข้างบนนะคะ2 7 0ข้างล่างออก0 5นะคะ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะที่เราให้ไว้ นะคะ ถือว่าผู้คำนวณวิเคราะห์ดาว น้อยมากนะคะเข้าน้อยมากนะคะต้องขอประทานอภัยด้วยแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าผู้ใดนะคะได้จับคู่ชุดของร้อยสูตรไป ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ <coughs> ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ วิเคราะห์ดาวไม่เข้าเข้าน้อยมากนะคะคือจับสับสน <laughs> เขาเรียกว่าสับสนนะคะแต่ทำออกมาเป็นสูตรนะคะ เขาก็ยังให้เราชื่นใจนะคะเพราะของเรามาเป็นตัวกลับนะคะถึงจะมาตัวกลับก็มาทั้งล่างทั้งบนนะคะไม่ได้มา สูตรเดียวนะคะให้เราเสียใจ นะคะยังไงเขาก็ยังมาทั้งล่างทั้งบนให้เรา ดีใจกัน นะคะท่านผู้ใดนะคะได้โชคได้ลาภนะคะ ก็ขอเสียง หน่อยนะคะ ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามร้อยสูตรมาตลอด นะคะและมีคอมเมนต์ดีๆเข้ามาทักทายกันนะคะ ต้องขอขอบคุณอย่างสูงเลยนะคะแล้วก็เช่นเดิมนะคะผู้คำนวณ เมื่องวดที่ผ่านมานะคะผู้คำนวณสุขภาพไม่ค่อยดีจริงๆเลยนะคะวันนี้ถือว่าดีขึ้นแล้วนะคะได้พัก นะคะงานประจำก็หยุดนะคะงานคำนวณสูตรก็ไม่เอา พักอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาให้ ดูแลสุขภาพนะคะเป็นห่วงเป็นใยต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าไงเดีย <laughs> ทุกกำลังใจนะคะที่ให้กำลังใจมานะคะผู้คำนวณน้อมรับไว้นะคะแล้วก็จะพยายามนะคะ ทำให้ดีที่สุด เท่าที่ความสามารถอันน้อยนิดของผู้คำนวณนะคะ จะทำได้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณ ทุกกำลังใจนะคะของท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะค่ะ ต่อสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวัน รับทรัพย์กันทั่วหน้านะคะและได้ทรัพย์แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมพ่อแม่เรานะคะอย่าลืมสร้างกุศลให้กับตัวเราเองให้เพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ งวดนี้ผู้คำนวณนะคะไม่เจ็บใจไม่เสียใจเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะถือว่ายังยิ้มได้ค่ะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ เอาละ วันนี้นะคะขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินดีกว่านะคะค่ะ แล้วเราได้พบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปในงวดวันที่16 เมษายนนะคะพ.ศ. 64สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ